บัดนี้เพิ่นก็ให้โชคมาตลอดเด้ก็ได้ใช้เงินนำเพิ่นอยู่
จนจน
ได้นั่นได้นี่อยู่แหมจ้ะ
จนปลดหนี้เลยเหรอครับแม่
จะกับปลดกับปลดอยู่จ้ะ
ได้เงินแสนสองแสนคุณ
เคยเอาอั่น
ปลดหนี้เอาเอาใบดินไปจำ
ที่ไปอั่น
ไป
เออ
จำนองจั่งซี้ก็ได้เพิ่นมา
จำนอง
แม่ค่ะ คุณแม่หยังก็จ้านี่
คุณแม่สมจิตค่ะอยู่กาฬสินธุ์เลยค่ะ
โอ้
โอ
สวัสดีครับแม่ครับ
้มาแต่กาฬสินธุ์
ค่ะ
เออ
มาไกลเนาะแม่เนาะ
มาเยี่ยมมันคนสวย
โอ้ย อันมามาล่ะ
เออ
น้องยังเกาะหรือยังเกาะยัง
ย่า
เบิกทรัพย์
อันน้องเบิกทรัพย์จ้าเอิ้นเบิก
เบิกทรัพย์ค่ะเบิก
ครับผม
ทรัพย์ก็ได้
ทรัพย์พารวย
เบิกทรัพย์เก็บส่งบ่อยู่พ่อหลานบ่หลานที่มานำน่ะ
พ่อหลานน้อยอัน
จ้าน้องอีหยังชื่อเพิ่น
ค่ะ น้องชมจันทร์จ้ะ
น้องส้มจันทร์เนาะ
โอ้เพิ่นเป็นแบบไหนครับเป็นลูกหลานหรือว่าไง
เอา ตำโลดแม่ให้แล้วก็กอดกอดน้องส้มจันทร์
มา จ้ะ
บ่บ่ฮู้จักเรามาก่อนเด้อันบอกที่มาของน้องส้มจันทร์เนี่ยเป็นหยังปู่ย่าเพิ่นคือไห้ใส่คักแท้
โอ้ยเว้าอันลาวบ่เป็น
เว้าลาวโลด
เว้าลาวบ่เป็น
ว่า
<laughs> เว้า
ว้าว
แม่แม่
โลด
ว้าวมาที่แม่
เว้าแต่ย่อๆเป็น
เอาเลยแม่นะเอาเลยครับ
จ้าเว้าเลย เอาภาษาแม่เลย
เอาเลย
อันนั้นโชคจันทร์นั่นไปขอธาตุพนมมาค่ะ
จ้า
เออ
อืมไปขอธาตุพนมมา
อัน
ไปขอให้ลูกสาว
อืม
ไปขออันลูกให้ลูกสาว
อืม
มาตั้งท้องผมมาตั้งกับแม่
อืม
อืม
กับแม่แม่หันทำหมันแล้ว
อืม
แม่นี่คือไปขอลูกให้ลูกสาว
จ้า
ค่ะแม่ไปขอลูกให้ลูกสาวที่พระธาตุพนม
แล้วก็ นะ ธาตุพระ พระธาตุพนมแล้วทีหลังแม่มาท้องเองตั้งท้องเอง
แม่ผมมาตั้งท้องเองแม่ทำหมัน้แล้วตั้งท้องเอง
โอ ป้า
ท้องอันท้องนอกมดลูกนะ
อ๋อ
โอ้
โอ้
เออเพราะว่าแม่ทำหมันแล้วก็ต้องอยู่นอกมดลูก
ความประสงค์ของเฮาสิไปขอพระธาตุนี่คือไปขอหลาน
โอ้
จ้ะไปขอหลาน
เจ้าของเลยได้ลูก
เจ้าของเลยได้ลูก
โอ้
เอานี่นะนี่นี่เอาตัวจริงมาเลย
บ้าน เออบ้านที่นี่
อ่ะเชิญเชิญครับเชิญครับแม่
<laughs> ว่ามาสัมภาษณ์เฮาผู้ดิตุก
เออ
คักบอ
เอาแม่นั่งเลย
เออ
นั่งน้ำ
แม่นั่ง
มา
กัน
เก้าอี้ครับผม
มาตุกเออแม่ก็มาคุยด้วยกันเออ
อ่ะแม่แม่นั่งกันครับเชิญครับเชิญ
อ่าเชิญครับ
เออบอก
จ้าอัน
ก็ไปอันอันอันไปท่า
ผู้นี้บ่
จ้าผู้นี้ล่ะอันแม่น้องสมจันทร์จ้ะ
โอ้ที่แรกไปขอให้ไผ
ผู้นี้แหละจ้ะ
อันเฮ็ดหมันนั่นขอให้ลูกสาวจ้ะ
ก็ จ้า
เพิ่นขอให้ลูกสาวเพิ่น
บัดนี้อั่นลูกสาวมีลูกยาก
อืม
เจ้าของก็เลยไปขอขอเพิ่นได้
อืม
เพิ่นขอให้ขอให้ไผ
มาเกิดเจ้าของก็เฮ็ดหมันล่ะ
อืม
ขอให้ลูกสาวล่ะ
ขอให้ส้มบ่
ขอให้สม
เออขอให้ส้ม
เออ
บัดนี้สมมันบ่มีมาเกิดนำแม่มัน
ลูกสาว แม่ทำหมันแล้ว
อืม
แม่ก็เฮ็ดหมันล่ะ
แล้วไปคลอด นอกมดลูกคุณเนาะมีท้องอยู่นอกมดลูก
อยู่ อั่น ในมดลูกนี่แหละ
โอ้
โอ
อยู่ทาง้ในเดะบ่ได้อยู่นอกเดะ
คุณพ่อนี่เก่งอยู่เด้เนาะแม่ คุณพ่อนี่เก่งอยู่เด้เนาะ
จ้ะ
เอาถ้ามันแล้วมันคือคือคือเข้าไปได้เนาะ
บัดนี้มันบ่มันก็เป็นปาฏิหาริย์อยู่ดอก เพราะว่าเจ้าของอั่น
โอ้มันเป็นปาฏิหาริย์
เฮ็ดหมันแล้วแหม
จ้าแม่ไปขออยู่ไสค่ะ
ขออยู่พระธาตุพนมจ้ะ
พระธาตุพนม
อ่าอำเภอนคร
คือเบิกทรัพย์พ่อแม่ที่แรกนี่คือมาแบบบ่รู้จักกันเนาะแบบว่าบ่เคยได้คุยประวัติส่วนตัวอยู่ซื่อย่าเพิ่นก็ตำเบิกทรัพย์ไปกอดอีหลาน้อยอีหลาน้อยส้มจันทร์นี่จักขวบกว่าค่ะ
จ้ะ จ้ะ ได้เจ็ดแล้วจ้ะ
เจ็ดขวบเอง
เจ็ดหว่างวันที่สิบสี่นี่
จ้ะให้ใส่กันหลายเนาะ
จ้ะ
บัดนี้หลานได้ให้เลขสามหกกับสามเก้าแม่ไปขอเพิ่นมาแต่ไสจังไดมาเกิดน้องส้มจันทร์เนี่ย
มาแต่พระธาตุพู้นแหล้วจ้ะไปไหว้พระธาตุพนม
พระธาตุพนม
อยู่พระธาตุพนมอำเภอพระธาตุพนมพุ่นล่ะ
อำเภอพระธาตุพนม
ไปขอลูกกับพญานาค
จ้ะ ขออยู่ทางหน้าเพิ่น
ได้บ่แม่จักโดนบ่จังไดมาเกิดเนี่ย
หม้องลาน ก็บ่โดนเดะ ได้ประมาณปีหนึ่งนี่ล่ะ ได้ปีนี่ล่ะ
โอ
อ้ื
ได้ปีหนึ่งก็มาเกิดนำ
ม
บ่รู้ว่าฮอดเจ้าของตั้งท้องเนาะ
อืม
ทั้งที่เราทำหมันแล้ว
คือ
จ้ะ ทำหมันแล้ว
อ้อ นี่แหละครับประเด็นสำคัญเลยโอ้
จ้ะ
เออ
บัดนี้เพิ่นก็ให้โชคมาตลอดเดะ ก็ได้ใช้เงินนำเพิ่นอยู่
จนจน
ได้นั่นได้นี่อยู่แหมจ้ะ
จนปลดหนี้เลยเหรอครับเนี่ย
จ้ะ ก็ปลดก็ปลดอยู่จ้ะ
ได้เงินแสนสองแสนพุ่น
เคยเอาอั่น
ปลดหนี้เอาเอาใบดินไปจำ
ที่ไปอั่น
ไป
เออ
จำนองจั่งซี้ก็ได้เพิ่นมาแล้วก็ได้มาไถ่
จำนอง ได้เงินรัฐบาลให้มาเด้
เรือนไถ่ชาน
โอ
เพราะว่า
เงินแบบหลว
้
ทำมันแล้วยังมีลูกอีกอ่ะ
งเขาให้แหมจ้ะเขาให้แสนหนึ่ง เพิ่นเกิดออกมาได้แสนหนึ่งเดะ
อืม เกิดออกมาก็ได้เงินแสนโลด
อืม
จ้ะ
ป๊
ค่ะ
เขาก็เลยว่าเพิ่นนั่น
าดบ่ธรรมดาเนาะ
เกิดวันเพ็ญซ้ำ
คันบอกเลขคนก็จั่ง จั่งบอกอันนั้นก็สิขึ้นแต้มหนึ่งจั่งซี้
คือ
คันซื้อตรงตรงบ่ค่อยอยากออกดอก ต้องเลื่อนขึ้น
อืม
ก็ยังบ่ทันได้เต็ม
จั่งบอกสามแปดก็ออกสามเก้าจั่งซี้แหม
ก็ยังบ่ค่อยเต็มเนาะมาถึงวังแล้วก็เต็มแล้วบัดทีนี้ออกตรงเลยเด้อ
อืม บ่หันนี่ถือซุคนเด้แม่นบ่จ้า
จ้า ถูกลาวซุคนล่ะหว่างหนึ่งหั้น ผู้น้อยผู้หลายนั่นล่ะจ้า
สาวเต็มแล้ว
อันนี้
มากันแซวซาเลยมื้อนี้
ก็ จ้ะ ก็บ่หลายดอก แต่ว่าจิตก็อยากมาแหม จิตใจอยากมา เพิ่นชวนมาก็มา
ครับผม
ลูกก็อยากมา ผู้ธิดาน้อยนั่นก็อยากมาคือกัน
คือหงยินข่าวว่าลำซะก่อนจังมาบ้านเบิกทรัพย์
จ้าลำเพิ่นดีใจเพิ่นลำว่าซั้นมื้อเช้านี่
โอ
แต่
้
ลำมื้อเช้าเดะจ้ะ
ปกติเขาบ่ลำนี่เขาบ่มักลำนี่
เป็นคนขี้อายเดะ
ชีวิตที่คือคนขี้อายไม่ลำ
เออ
เดี๋ยวให้เพิ่นดึงๆมาลำถวายปู่ย่านี่เด้อ
จ้ะ เพิ่นบ่คันลึงซื่อซื่อก็ลึงคือ
อืม
มาเทื่อแรกเนาะเพิ่นเลยตื่น
จั่งอยู่บ้านเรา
จ้ะ
อยู่
จ้ะ เพิ่นตื่นอยู่
แต่ว่าก็ถือว่าอ่าเป็นเรื่องที่ปาฏิหาริย์อยู่
จ้ะ
อืมเป็นที่
เพราะว่าที่
ปาฏิหาริย์
แปลก
จริงคุณแม่ของน้องชมจันทร์นี่จะไปขอหลาน
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าของมันจังไดก็บ่มีดอก เพราะว่าเฮ็ดหมันแล้วแล้วเจ้าของก็
แม่นเฮ็ดหมันแล้ว
เว้ยบ่มี
ว่า
บัดนี้ที่
แล้วนะ
อายุหลายแล้วคือ
ที่ว่าแปลกน่ะบ่แม่นหยังเดะ เพิ่นนั่น เพิ่นเกิดวันเพ็ญเดือนสิบสองพอดีแหม อั่น ช่วงลอยกระทงแหมจ้ะ
ค่ะ
คืนสิบห้าค่ำ
เกิดลอยกระทงอีก
จ้ะ ลอยกระทง
ค่ะ จะไปขอหลานแต่ได้ลูก
ก็เลยตั้งชื่อเพิ่นส้มจันทร์นั่นล่ะชื่ออีหลีเพิ่นก็พรเพ็ญได้พรนำเพิ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไปตั้งชื่อเพิ่นพรเพ็ญ
แต่ว่าพอน้องคลอดมาปุ๊บก็คือรับไปเลยหนึ่งแสนบาท
จ้ะ
ก็คือถือว่าโชคแล้วเดินี่
ค่ะ
โอ้
กระดาษบ่
ถือว่าโชคแล้วเดินี่
ค่ะ
เงินแสนเฮานี่บ่แม่นว่าสิหาได้ง่ายๆเนาะค่ะ
ค่ะ
จ้ะแม่น
ก็ถือว่าได้ได้โชคจากน้องแล้วปุ๊บบัดนี้
จ้ะ
หกเจ็ดปีแล้วบอกฮึตุ๊ ที่ได้นั่นเออที่คลอด
ชมบ่ หกปีละ
พูดน่ะ
หกปีเจ็ดปีเนาะ
แต่สมัยตะกี้เนาะอืม
ค่ะ
เจ็ดปีเต็มเพิ่นก็ได้ออกมาเพิ่นก็ได้ล้นเนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วบัดนี้หลังจากนั้นพอมีคนถามเลขน้องก็คือตามไทบ้านเฮานี่เนาะลางเที่ยก็สิถามเด็กน้อยแม่นบ่อีหล่าบอกเลขหลานบอกเลขแม่บอกเลขยายแหน่จั่ง
จ้ะจ้ะ จ้ะ
จ้ะ
ซี้เพิ่นสิบอกอยู่แม่นบ่ค่ะ
บอกอยู่จ้ะบอก
แต่ว่ามันสิขึ้นแต้มลงแต้ม
ช่วงที่ว่าเพิ่นบ่คันได้พอปีนั่นเว้าบ่คันนั่นเป็นนั่นบอกเลขคิ้วอยู่จ้ะ
อ๋อช่วงนั้นบอกแม่น
จ้ะช่วงนั้นสิบอกแม่นบอกเลขเขาบอกตัวใดก็
ออกตัวนั้น
ถูกอยู่แหม
ค่ะ
แต่ว่าหากซุมยายซุมหยังเขาเจ้าสิล้อถามเอาเพิ่นเอาบ่ซื้อหลายซุมผู้เฒ่าซื้อตามบ้านๆผู้เฒ่าเขาซื้อเนาะ
ค่ะ จ้า ค่ะ ค่ะ
ก็ออกของเพิ่นอยู่เดะ
อ๋อ
จ้ะ
บัดนี้แต่ว่าช่วงหลังมานี่มันอาจสิหลุดแต้มขึ้นแต้มจั่งซี้บ่ค่ะ
จ้ะแม่นอยู่หลุดแต้มขึ้นแต้ม
ลงแต้มหนึ่งขึ้นแต้มหนึ่ง
จ้ะ
บาดนี้ คุณแม่มื้อนี้ ก็เป็นโอกาสดี
จ้ะ
เลย มาว่าสิมาบ้านเบิกทรัพย์
จ้ะมาตั้ง
น้องก็ว่าน้องสิมานำ
จ้ะตั้งใจมาคักๆละมื้อวานนี่เตรียมตัวมา <laughs> พร้อมลุกแต่เช้าๆพุ่น
อ๋อที่จริงว่าสิมาแต่เมื่อวาน
จ้ะ ผู้
บัดนี้ก็
เมื่อวาน
ผู้ยายเพิ่นก็เลยไปอั่นเฮ็ดบายศรีไปวัด
พาภาระภารกิจทุกวันเสาร์นะ
จ้ะ ภารกิจเพิ่น
อ๋อจ้ะ
สิมีการเฮ็ดบายศรีถวายมหาเจดีย์
อ๋อจ้ะ
อยู่ในเมืองกาฬสินธุ์ทุกวันเสาร์หลวงพ่อจะพาสวด
อ๋อ ทำทุกวันเสาร์
จ้ะเพิ่นเพิ่นไปนำ
อัน เฮ็ด
พระนำแม่อยู่บ้านดงเมือง
ค่ะ
บ่ได้ไปนำพระ
เพิ่นเฮ็ดเจดีย์สร้างเจดีย์ นำพระ
<coughs> จังหันไปจังหันทุกมื้อตอนเช้า
โอ้ เป็นแม่วัดแม่ว่ากับ
กับหลวงพ่อนี่นี่
จ้าแม่วัดแม่ว่าสายบุญ
สายบุญ
ใส่ใส่หลวงตามหาบัวนี่แหละ
เพิ่น
ค่ะ
ใส่วัดหลวงตามหา
โอ้เฮ็ดบายสีเป็นเอามาให้นำแหน่
โอ้ยเพิ่นเก่งเด้จ้ะเฮ็ดนี่เร็วพร้อม <laughs>
โอ้ดีละได้เดี๋ยว ออกสามเก้าสามหกนี่ละมาพาหลานหน่อยมาล่ำแล้วก็
นั่นยายยายผู้หนึ่งยายไหมผู้หนึ่ง
ไปเฮ็ดถวาย
บายสีมาถวายปู่ย่านำเนาะ
ค่ะ
สามหกสามเก้าเนาะน้องบอก
แต่น้อง
หางเดียว
น้องได้บอกก่อนมานี่บ่ค่ะ
บ
บอกเลขบ่จ้ะ
่แล
จ้า
บ่จ้ะบ่ได้เว้าเรื่องเลขเรื่องหยังนี่เห็นมานั่งกับย่านี่แหละเพิ่นเว้าขึ้น
้ว
เพิ่นจังค่อยบอก
จ้ะ
แม่
เพิ่นบอกสามหกกับสาม
แต่เพิ่นเว้าก็ซิมกันเว้าอยู่
ดูไว้นะ
ยกให้เบิ่งแม่แม่บัดนี้
แม่ยกไปเบิ้งเลย
น้องตุ๊น้องชมจันทร์บอกเออเอา
โย
อืม
ไป
ซ้ายไปซ้ายมาค่อยๆค่อย
ใส่ไปใส่มาค่อยๆค่อยๆค่อยๆเพื่อ
เออนี่นะครับ
ๆโยกโยกมาทางนี้นะครับผม
สิได้เห็นหลายๆยกมาทีนี้
ครับครับอันนี้คือน้องเนาะ
หางเดียวเด็กน้อย น้องหน้าขี้น้อย
น้องชมจันทร์
แต่ว่าเฮากลับหัวให้
อืม
เนาะ ที่จริงน้องบอกสามหก
สามหก
แต่ก็กลับให้สามเก้านำ
กลับให้
แม่นอยู่ดอกมันตัวเดียวกันเนาะ
หกกับเก้าเนาะ
ตัวเดียว
หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะค่ะ
จ้ะ
กับเพื่อมันอวยนี่ล่ะ
แม่ได้ซื้อไว้บ่ล่ะอันเลขสามเก้านี่
นี่ล่ะสิไปซื้อนี่ล่ะจ้ะ
ยังบ่ทันได้ซื้อ
เพิ่นของก็บอก
สิไป
ของก็บอก
เขาก็บอกเขาก็หูนี่ล่ะ
แม่ส้มจันทร์หันมาทางน้อยหนึ่ง
จ้ะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ เฮาบ่เชื่อมันก็ต้องเชื่อเนาะอันเรื่องมื้อนี้เพราะว่ามันมันเห็นเกิดขึ้นกับเฮาโดยตรง
เชื่อ